สั่งเสื้อได้ทางไหนนะครับ เป็นช่องทางธรรมชาตินะครับลองดูนะครับ แต่งหน้าด้วยนะครับไม่ได้แต่งหน้าครับมันแดงเองนะครับไม่ได้ดื่มด้วยนะครับ พี่ป๊อปหล่อมากครับผมพี่แจ็คหล่อมากขอบคุณครับพี่ซานี้ติดงานเหรอครับใช่พี่ซานี้ติดยาด้วยครับใช่ครับกำลังเลิกอยู่นะครับ ใส่เสื้อที่ขาได้ไหมฮะไม่อย่าไปเลยครับใส่ที่หัวถูกแล้วนะครับ จนวันนี้ก็ยังอุดหนุนทุกคอขอบคุณมากเลยครับโอ้โหสวัสดีครับพี่นิกเอ็นอาร์ไม่ใช่นะครับ นะฮะ ตาเยิ้มนะครับไม่พี่ไม่ได้ทำไม่ได้ดื่มอะไรเลยนะแต่ว่าพี่เป็นคนตาเล็กขอโทษได้ไหม พูดยังเสียงเพราะเลยเป็นนักร้องไหมครับ <laughs> เป็นตลกครับตลกครับนะฮะใส่กับพี่โอ๊ตได้ป่ะครับใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งไป <laughs> อย่าไปติดเก่านะครับหนุกๆกันนะฮะ ลิ้นพันแล้วครับแต่วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าครับพี่แจ็ค <laughs> พี่โอ๊ตนะครับ อันนั้นผีนะครับกู เล่น Free Fire ไหมฮะไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นฮะเล่น Crystal of Atlan ฮะนะฮะพิมพ์ปินเตอร์หรือว่า Cat Fantasy ฮะอันนั้นพี่เป็นคนนำเข้านะครับลองเล่นดูฮะหนุกดีฮะ อีกคนพูดไม่เป็นเหรอครับอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> ข้างหลังผีครับครับ มีตัวเล็กไหมครับ มีตัวเล็กไหมครับนี่ถามถึงว่าพี่มีลูกหรือยังหรือว่าถามเสื้อฮะ คืองงมาแล้วอันไหนตลกอันไหนจริงตอนนี้งงไปหมดแล้วฮะ จังหวะแก้ตัวมีพิรุธมากครับครับไม่ได้มีพิรุธเลยนะ งานฟูมีอะไรไปบ้างครับโหฟูมีรอบนี้นะ spoil เลยนะถ้าขายนะมีขายหมวก มีขายที่เก็บเหรียญ แบบ coin ที่เก็บ coin แล้วก็เสื้อ กระเป๋าร่มนี่เป็นไง spoil เลยลายสวยเลยเฟี้ยวเลยจานไปดูกันนะจาน พี่ทำไมไร้หนวดมาฮะไม่ใช่ไม่ใส่คอนแทคไหมครับไม่ใส่นะฮะตานี่ตาสีจริงนะครับนี่นะฮะ ไม่กล้าใส่คอนแทคกลัวฮะกลัวเจ็บ กลัวแบบกลัวตอนถอด ตอนใส่ไม่กลัวกลัวตอนถอด สวัสดีพี่ปาโมแสงสอนนี่คน90นะฮะรู้เลยนะคนเล่นนะครับผมแก่มากนะครับ เอารถไปขายฟูมีไหมครับ <laughs> รถพี่เก็บไปใช้นะครับ สวัสดีแฮกิตนะครับไม่ใช่ฮะอันนี้ฮากิบครับครับขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับส่งมานะฮะ สุดยอดเลยฝนตกไหมฮะตกฮะตกฮะตกฮะ เก็บตังค์รอได้เลยครับของสวยจริงของสวยจริงในงานฟูมีนะ พี่สาวข้างหลังชื่ออะไรครับชื่อไม่รู้นะครับอย่าไปถามถึงพี่ก็เลยฮะ หนวดเยอะแล้วขอโทษทีนะครับดูชินกับคอมเมนต์นะครับโอ้ชินครับชินครับ ในช่องโค้ดครูเวลาไลฟ์พี่ก็ประมาณนี้แหละฮะคอมเมนต์ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ชอบรับมืออะไรพวกนี้